มาครับวันนี้เรามาดู หนึ่ง จี ดี กันบ้างนะครับ Toyota คันนี้ ก็มาเก็บห้องเครื่องแบบไม่ได้ทำสีห้องเครื่องนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ อย่างแรกเลยเนี่ยก็จะมีฝาครอบวาล์วนะครับทำสี เนี่ยครับฝาครอบวาล์วทำสีคาดลายนะครับ แล้วก็จะมี fitting ไหลกลับนะครับ ที่เป็น fitting ของ พี พี อาร์ ซี ทั้งระบบนะครับ ตัวนี้ก็ต้องมาดู อ่า fitting ด้านนี้อีกทีหนึ่งนะครับ ชุดไหลกลับก็จะทำเป็นระบบสามทางที่รางนะครับ แล้วก็ระบบน้ำมันนะครับ แล้วก็จะมีไหลกลับด้านล่างนั้นนะครับ ซูมใต้คอยดี อ่า ชุดนี้ก็จะจัดเป็น fitting ทั้งระบบนะ ตั้งแต่ปั๊มติ๊กถัง A นะครับ นะครับ ถัง A ก็เป็นทรงนอนนะครับ เป็นแบบกลม แล้วก็ regulator เนี่ยเป็นแท้ พี พี อาร์ ซี รับประกันทุกกรณีนะครับ ตัวนี้นะครับ fitting ทั้งระบบเลยนะครับ power ก็จะเป็นถังแบบนี้ ยึดแบบนี้มีกรองหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็ fitting สายถักเสียบที่เดิมนะครับ ส่วนตัวที่ปั๊มเนี่ยก็จะมีอะแดปเตอร์นะครับ มีอะแดปเตอร์ตัวหนึ่งแล้วก็มี fitting นะครับ แล้วก็มูเล่ มูเล่ก็จะมีทุกตัวเลยนะครับ ที่ใส่ได้เนี่ย อ่า ถึงเราจะไม่ได้อ่าแต่งสไตล์ที่ว่าโชว์แบบเยอะๆ ก็จะใส่ทุกจุดเหมือนกันนะครับ แป้นน้ำจะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ พร้อม fitting แล้วก็ตัวเนี้ยบางคนเนี่ยถ้าไม่ใส่ oil ซิ่งเนี่ยก็จะใช้เป็นไหลกลับของ oil ตัวนี้ เอ เอ็น สิบ นะครับ ออกจาก oil เข้ามาที่น้ำกับหม้อน้ำนะครับนะครับ แล้วก็หม้อน้ำพัดลมไฟฟ้าเนี่ยจะเป็น พี พี อาร์ ซี นะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่แรงนะครับ แล้วก็ หม้อน้ำเป็นโลโก้ ซี เอ็น ซี แล้วก็ anodize สีเงิน นะครับเนี่ยครับพร้อม fitting อะไร ครบชุดเลย นะครับ ส่วนเทอร์โบคู่เนี่ยลูกค้าก็ทำมาเองนะครับ เราก็แค่ทำท่อแล้วก็ใส่กรองอากาศ แล้วก็เก็บสี พวกรายละเอียด ความสะอาดประมาณนึงนะครับ แล้วก็จะมี สายเบรกเป็น fitting ถังเบรกนะครับ จะเป็นประมาณนี้เลย fitting ก็เป็น พี พี อาร์ ซี เหมือนกันครับ ตัวนี้ผมมั่นใจยี่ห้อเดียวแหละ แล้วก็จะมีสายลม ก็จะใช้เป็นอะแดปเตอร์ลมนะครับ ซึ่งเสียบกับยางเดิมนะ ไม่ต้องเชื่อมนะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็เข้ามาที่ one way valve นะครับ แล้วก็จะมีห่วงเข้าที่ตัว ปั๊มลมนะครับ ตัวนี้ นะครับ ส่วนถังเบรกก็จะเป็นอลูมิเนียม แล้วก็มีสายถัก น้ำมันคลัตช์นะครับ แผ่นปิดอะไรก็ประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็จะมีจุกแอร์เนี่ย จุกแอร์ก็จะมีสองตัวมี L กับ H นะครับ ตัวนี้เป็นเวอร์ชันใหม่ นะครับ เป็นผิวลูกกอล์ฟหน่อยหนึ่งนะครับ มีสองตัว เนี่ย ประมาณนี้แหละครับ เพราะว่าคันนี้ก็จะมีเก็บแบบนิดๆหน่อยๆนะครับ